ถ้าพูดถึง Squid Game ซีซั่น2 หลายคนจะจำตัวละครหลักได้ทันที แต่มีผู้เล่นคนหนึ่ง ที่โผล่มาไม่นาน พูดไม่เยอะ แต่การกระทำของเขา สะท้อนความสิ้นหวังของคนธรรมดาได้ชัดเจนที่สุด เขาคือ ผู้เล่นหมายเลข 072 วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกตัวละครที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้ว เขาอาจเป็นหนึ่งในตัวละครที่จริงที่สุดของซีซั่นนี้ ผู้เล่น 072 คือใคร ผู้เล่น 072 เป็นตัวละครที่ไม่มีชื่อจริง ผู้กำกับตั้งใจให้เขาเป็นคนธรรมดา ที่อาจเป็นใครก็ได้ในสังคม สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขามีไม่มาก แต่เพียงพอจะบอกว่า เขาเป็นผู้ชายที่มีหนี้สินสะสม ชีวิตล้มเหลว ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเข้าร่วม Squid Game ความพิเศษของผู้เล่น 072 ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่ความโหด แต่คือ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชนะ เขาเข้ามาในเกม ไม่ใช่ด้วยความหวัง แต่ด้วยความสิ้นหวัง บุคลิกที่ซ่อนอยู่ ถ้าสังเกตดีๆ ผู้เล่น 072 เป็นคนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจ เขามักยืนอยู่ด้านหลัง ไม่เป็นผู้นำ ไม่ใช่คนออกคำสั่ง แต่ก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว ในหลายฉาก เขาเลือกอยู่กับกลุ่ม เพราะลึกๆแล้ว เขากลัวการตัดสินใจเพียงลำพัง นี่คือภาพแทนของคนจำนวนมากในสังคม คนที่ไม่กล้าฝัน ไม่กล้าหวัง และไม่กล้าเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า ความหมายขององค์การอยู่รอด สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้เล่น 072 ไม่ได้พูดถึงเงินรางวัลบ่อยๆ เหมือนผู้เล่นคนอื่น สำหรับเขา การอยู่รอดไปอีกวันสำคัญกว่าการเป็นผู้ชนะ เขาไม่ได้อยากรวย เขาแค่อยากไม่แพ้ชีวิตอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขา ไม่เสี่ยงเกินจำเป็น ไม่กล้าทรยศใคร และไม่กล้าทำตัวเด่น เพราะคนแบบเขารู้ดีว่า ถ้าพลาดครั้งเดียว ชีวิตจะไม่มีโอกาสแก้ตัว จุดเปลี่ยนและการก่อจลาจล จุดพีคของผู้เล่น 072 คือช่วงการก่อจลาจล นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเลือกจะสู้ ไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การที่ผู้เล่น 072 ซึ่งปกติไม่กล้าเสี่ยง ตัดสินใจเข้าร่วมการต่อต้านระบบ แปลว่าอะไร แปลว่า ระบบของ Squid Game ได้ทำลายเขาจน ไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้ว การตายของผู้เล่น 072 ผู้เล่น 072 เสียชีวิตระหว่างการก่อจลาจล โดยถูกยิงโดยผู้คุม การตายของเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ดราม่าแบบพระเอก ไม่มีใครหยุดมองนานๆ และนั่นแหละคือสิ่งที่ผู้กำกับตั้งใจ เพราะในโลกของ Squid Game คนธรรมดา ตายได้อย่างเงียบงัน เหมือนที่สังคมทำเป็นไม่เห็นมาตลอด ผู้เล่น 072 ต้องการสื่ออะไร ผู้เล่น 072 คือสัญลักษณ์ของคนที่ไม่เคยถูกรับฟัง คนที่ไม่มีอำนาจต่อรอง คนที่ระบบบอกว่าแพ้ตั้งแต่เกิด เขาไม่ได้แพ้เพราะอ่อนแอ แต่แพ้เพราะโลกใบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เขาชนะ ผู้เล่น 072 อาจไม่ใช่ตัวละครที่โด่งดัง แต่เขาคือตัวละครที่เหมือนคนดูมากที่สุด และบางที Squid Game ซีซั่น 2 อาจไม่ได้ถามว่า ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่กำลังถามเราว่า เราจะยอมแพ้ต่อระบบ หรือจะลุกขึ้นสู้ แม้รู้ว่าอาจไม่มีวันชนะ